สวัสดีครับ ผมนัทจาก Channel นายกันพา วันนี้เราจะมาพูดถึงดีคอหรือสติกเกอร์ที่ทำให้กันพลาของเพื่อนๆเนี่ยมีความเท่มีรายละเอียดเพิ่มยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่ามีหลายๆคนสอบถามเข้ามาว่าเฮ้ยเราจะแยกดีคอยังไงดีคอมีกี่แบบ แล้วก็วิธีการติดเป็นยังไงกันบ้าง คลิปนี้เราจะมาตอบโจทย์เรื่องนี้ทั้งหมดอ่ะตั้งแต่ผมต่อกันพลามาแล้วกัน ผมสรุปดีคอออกมาเป็น 4 แบบอ่ะมีอะไรกันบ้าง เริ่มอย่างแรกเลย อย่างที่ 1 ผมขอเรียกว่าเป็นแบบดีคอฟอยล์ซึ่งวิธีการติดของมันเนี่ยก็คือเป็นแค่วิธีการลอกแปะเฉยๆ โดยวิธีการแยกนะครับดีคอประเภทนี้มักจะมีความเงา มีการสะท้อนแสงแบบนี้เนี่ยผมถึงเรียกว่าเป็นดีคอฟอยล์นี่จะเป็นดีคอแบบที่1ดีคอแบบที่ 2 คือดีคอลอกแปะแบบด้าน สังเกตดูจากพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าของตัวดีคอและด้านหลังของตัวดีคอเนี่ยจะเป็นพื้นผิวแบบด้านแล้วก็เรียบ ส่วนอีกด้านหนึ่งที่เป็นด้านตัวดีคอเองเนี่ยมันก็มีลักษณะสีที่เป็นแบบสีด้านเหมือนกัน ถ้าเจอในแบบ RG บางตัวจะมีแบบเงาเงาวิบวับวิบวับด้วยเหมือนกัน แต่ว่าพื้นข้างหลังเนี่ยมันก็จะเป็นพื้นด้านแบบนี้ ผมก็เลยเรียกว่าเป็นดีคอลอกแปะแบบด้าน แบบที่ 3 ที่มีหลายๆคนสงสัยกันมากที่สุดคือตัวดีคอขูดนั่นเองดีคอขูดนะครับวิธีการสังเกตเลยก็คือว่าตัวดีคอมันจะมาพร้อมเหมือนกระดาษคล้ายๆเหมือนกระดาษซับมันแบบนี้นะครับเอามาให้แล้วตัวกระดาษซับมันที่ว่าเนี่ยมันจะถูกรองอยู่ที่ด้านหลังของตัวดีคอและตัวดีคอเองเนี่ยนะครับถ้าไม่นับตัวกระดาษที่เป็นเหมือนกระดาษซับมันแบบนี้มันจะมีความใสแล้วก็มองเป็นพื้นผิวแบบเดียวกันเลย แต่พอเราจับพลิกอีกด้านหนึ่งที่เป็นด้านหลัง เราจะรู้สึกว่ามีความด้านมากกว่า นี่คือวิธีการสังเกตตัวดีคอขูดนั่นเอง ซึ่งวิธีการติดเนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นการแบบตัดแล้วก็แปะโดยตรงนะครับ มันก็จะมีวิธีการพิเศษของมันอ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูกัน แล้วก็ดีคอแบบที่4ดีคอแบบที่ 4 เราจะเรียกว่าเป็น water decal เขาว่าเป็น water decal หมายถึงว่าวิธีการติดของมันเนี่ยต้องใช้น้ำเป็นส่วนประกอบในการที่จะต้องติดดีคอนี้เข้ากับตัวหุ่น ซึ่งปกติแล้ววิธีการแยกตัว water decal เนี่ยให้เราสังเกตได้จากเขาจะกระดาษแบบนี้มานะครับ แล้วเขาจะปิดอยู่ที่ด้านหน้าสติกเกอร์ มีความต่างเกิดขึ้นแล้วนะครับ ถ้าเป็นดีคอขูดไอกระดาษเหมือนคล้ายๆเหมือนกระดาษซับมันที่ว่าเนี่ยมันจะถูกรองอยู่ที่ด้านหลังนะครับ แต่พอเป็น water decal ปุ๊บเนี่ยไอกระดาษคล้ายๆกันเนี่ยมันจะถูกวางอยู่ที่ด้านหน้าของตัวสติกเกอร์เอง และถ้าเราลองสังเกตที่ตัวสีของตัว water decal เราสังเกตว่าสีเนี่ยมันจะมีความแตกต่าง แล้วก็มีความนูนอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็เนี่ยเราก็จะมีความแบบเงาเนี่ยแหละจะเป็นวิธีการแยก water decal นั่นเองนะครับ หรือถ้าเป็นของbandaiเนี่ยเขาก็จะมีเขียนไว้ตรงด้านล่างเลยเขียนว่าเป็น water decal ชัดเจนเลยอ่ะอันนี้ก็จะเป็น หน้าตาของดีคอทั้ง 4 แบบที่ผมแยกแยะออกมา ทีนี้เราจะมาดูวิธีการติดดีคอแต่ละประเภทกันอ่ะไปดูกันเลย2ทีนี้มาดูวิธีการติดดีคอแบบแรกกัน แบบแรกก็คือเจ้าตัวดีคอฟอยล์วิบวับวิบวับซึ่งเราหาตัวกันพลาที่จะมาใช้ในการติดให้ดูนะครับ อันนี้ผมกำลังต่อตัว s t อยู่เนาะ ซึ่งผมจะต้องติดไอตัวดีคอฟอยล์2ชิ้นนี้ไม่แน่ใจว่าจะเห็นชัดไหม2ชิ้นเล็กๆตรงนี้บริเวณตรงด้านบนของหน้าอกทั้งด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายตรงจุดตรงนี้อ่ะเราจะมาลองติดกัน ซึ่งวิธีการติดเนี่ยมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเราแค่ลอกแล้วก็แปะตรงๆเลยอ่ะอันนี้ผมก็จะใช้ตัวแหนบ ซึ่งตัวแหนบเนี่ยเพื่อนๆจะใช้แหนบแบบของทามิยะที่เป็นคาร์ฟ2อันนี้ก็ได้ หรือว่าจะใช้แบบแหนบหนีบจักรแล้ทั่วๆไปที่มีกันอยู่ตามบ้านอยู่แล้วก็ได้เหมือนกันอ่ะวิธีการก็คือแค่เนี่ยงอดีคอสักนิดนึงนะครับ ให้มันมีความเพเยอแล้วเราก็เอาแหนบหนีบแบบนี้ มันก็จะได้เป็นตัวดีคอหลุดออกมา ชิ้นมันอาจจะดูเล็กไปสักนิดนึง แล้วเราก็ติดมันเข้าไปตรงๆได้เลย ผมจะยกดูขึ้นมาให้สูงๆ ผมก็จะทำการ ติดมันเข้าไปตรงบริเวณนี้ตอนติดก็ดูดีๆ ค่อยๆติดมันเข้าไป สมมติว่าเรายังไม่ได้ตำแหน่งนะครับ ก็ค่อยๆลอก แต่ว่าอย่าลอกมันเยอะเพราะว่าดีคอแบบนี้มันใช้กาว ถ้าเราลอกเนี่ย มันก็เหมือนสกอตเทปอะแบบเดียวกันเลย มันก็จะกาวมันก็จะเสื่อมได้อะ เห็นความแตกต่างแล้วไหมเอ่ยเวลาที่ติดกับไม่ติดนั่นเองอ่ะผมจะลองติดอีกชิ้นหนึ่งด้วยเหมือนกัน ก็ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ก็เนี่ยติดง่ายๆแบบนี้ นี่คือวิธีการติดดีคอฟอยล์แบบแรก ทีนี้มาดูวิธีการติดดีคอแบบที่ 2 กัน ซึ่งอย่างที่ผมบอก ผมจะเรียกว่าเป็นดีคอแบบลอกแปะแบบด้านนั่นเอง ซึ่งวิธีการติดก็ไม่ได้แตกต่างกับแบบที่ 1 เลย ก็เป็นการแค่ลอกแล้วก็แปะเท่านั้นอ่ะผมก็จะทำการติดตัวดีคอเนี่ยบริเวณใต้ช่วงแขนบริเวณนี้อ่ะวิธีการก็เหมือนเดิมเลยอ่ะผมก็จะเลือกใช้ดีคอสีนี้นะครับ ติดเข้าไปที่ด้านหลังตรงจุดบริเวณที่ว่าตะกี้ที่ผมบอกอ่ะผมก็จะเหมือนกันเลย ผมก็จะงอตัวดีคอให้มันมีความเพเยอออกมา แล้วผมก็จะใช้ตัวแหนบคีบ แล้วเราก็ทำการติดเข้าไปตรงๆ แล้วเราก็ทำการติดเข้าไปที่ด้านหลังของตัวกันพลาของเราได้เลย อันนี้ผมก็จะติดปุ๊บ แล้วก็เอามือกดๆนิดนึงนะครับ ให้มันแน่นๆ มันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลยเนี่ยวิธีการติดไม่ได้ยุ่งยากอะไร อันนี้จะเป็นวิธีการติดดีคอแบบด้านลอกแปะแบบที่ 2 นั่นเองอ่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการติดดีคอแบบที่ 3 กันต่อ ทีนี้ก็มาดูวิธีการติดดีคอแบบที่ 3 ซึ่งก็คือตัวดีคอขูดนั่นเอง อุปกรณ์ที่เพื่อนๆจะต้องมีสำหรับในการติดดีคอขูด อย่างแรกก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดตัวดีคอออกมาเป็นชิ้นเล็กๆก่อน จะใช้ Art Knife ก็ได้ จะใช้กรรไกรก็ได้ หรือว่าจะใช้คัตเตอร์ก็ได้ อันนี้ก็สุดแล้วแต่อุปกรณ์ที่เพื่อนๆจะถนัดกันเลย อุปกรณ์อย่างที่ 2 ที่เพื่อนๆต้องมีก็คือตัวแหนบเหมือนเดิมที่ต้องใช้ในการจับ และอุปกรณ์อย่างที่ 3 ที่สำคัญมากที่สุดเลยก็คือตัวสกอตเทปใสแบบนี้ ซึ่งวิธีการจะเป็นยังไงอ่ะไปเริ่มกันเลย อย่างแรกก็จะตัดตัวดีคอชิ้นเล็กตรงนี้ออกมานะครับ 1 ชิ้นตัดออกมาก่อน ทีนี้ผมตัดดีคอมาเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้แล้วก็ผมก็จะวางไว้ ที่พื้นก่อน แล้วผมก็จะทำการ ลอกตัวสกอตเทปใสที่ว่านี้ออกมาก็จะตัด ออกมาสักส่วนหนึ่ง สิ่งที่ผมจะต้องทำอันถัดมาก็คือว่าผมจะต้องเอาตัวสกอตเทปที่ว่านี้ แปะทับด้านบนของตัวสติกเกอร์นะครับ ผมก็จะวางแปะทับเป็นแบบนี้ไว้เลย ปั๊บ ตัวดีคอเนี่ยก็ถูกติดออกมา สิ่งที่เราต้องทำอันถัดไปก็คือว่าให้เรา จับตัวกันพลาขึ้นมา แล้วเราก็เล็งตำแหน่งดีๆว่าเราจะให้ดีคอเนี่ยของเราเนี่ยติดอยู่บริเวณไหน เล็งให้ดีๆก่อน พอเล็งเสร็จปุ๊บผมก็ทำการทาบพอผมทาบเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ ผมคิดว่ามันได้ตำแหน่งแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเอาสกอตเทปที่เหลือๆบริเวณรอบๆเนี่ยยึดเข้ากับพื้นที่อื่นที่เราไม่ต้องการจะแปะให้มันไม่มีการขยับหรือขยับให้ได้น้อยที่สุดที่จะเป็นไปได้ ผมว่าติดติดติดเข้าไปแบบนี้ก่อนเพื่อมันไม่ขยับ step สุดท้ายเลยวิธีการติดดีคอขูดให้เราจับดีคอให้แน่นๆอย่าให้มันขยับ แล้วเราก็เอาเล็บของเราเนี่ยแหละขูดมันเข้าไป แล้วเราก็จับกดแบบนี้แล้วเราก็ขูดเข้าไป ขูดขูดขูดพยายามขูดให้ทั่วนะครับ บริเวณที่ตัวดีคอขูดขูดขูดไปแบบนี้ พอเราขูดเสร็จเราคิดว่าดีคอมันติด แนบแน่นเรียบร้อยก็ให้เราเอาแหนบเนี่ยนะครับค่อยๆดึงมันออกมา ค่อยๆดึงมันออกมา ปุ๊บเราก็จะเห็นว่าตัวดีคอติดเข้าไปที่ตัวพื้นผิวที่เราทำการแบบขูดเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็จะเป็นวิธีการติดดีคอแบบดีคอขูดนั่นเอง ทีนี้มาดูวิธีการติดดีคอแบบสุดท้ายกัน ซึ่งดีคอแบบสุดท้ายก็คือตัว WATER DECAL จริงๆแล้วเขาเคลมว่า WATER DECAL เนี่ยหรือดีคอน้ำเนี่ยเป็นดีคอที่ติดแล้วสวยที่สุดแนบแน่นที่สุดก็ต้องแลกมาด้วยวิธีการติดที่ยุ่งยากอุปกรณ์ที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมมากกว่าวิธีการติดดีคอแบบปกติ อุปกรณ์ที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมมีอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยก็จะเป็นตัว Art Knife หรือกรรไกรที่ใช้ในการตัดตัวสติกเกอร์หรือดีคอออกมาจากตัวแผ่นใหญ่ อันที่2เลยก็คือตัวแหนบที่ใช้ในการจับดีคอตอนเวลาที่เราจุ่มน้ำ อันที่3เลยก็คือจะเป็นตัว cotton bud ที่ใช้ในการขยับดีคอให้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการเวลาที่เราติดลงไปบนพื้นผิวของตัวกันพลาเรียบร้อยแล้ว อันที่4เลยสำคัญมากก็คือตัวน้ำนั่นเอง ซึ่งอันนี้ผมเอาน้ำใส่ไว้ในจานรอง อันที่ 5 จริงๆแล้วผมมองว่ามีก็ดีไม่มีก็ได้มันขึ้นอยู่กับคุณภาพดีคอที่เพื่อนๆได้มาว่าผมติดไว้เพื่อความชัวร์แล้วกัน มันมีน้ำยา 2 ตัว น้ำยา 2 ตัวที่ผมถือตรงนี้ มีความแตกต่างกันยังไงบ้าง อย่างแรกเลยจะเป็น Mr. Mark softer อันที่ 2 เลยจะเป็น Mr. Mark setter ชื่อเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกอยู่แล้ว softer คือทำให้มีความอ่อนนุ่ม setter คือทำให้มีการยึดติดที่แน่น เพราะฉะนั้นเนี่ยสองอันนี้ใช้ต่างกันยังไง ถ้าเราต้องการให้ดีคอมีการติดแน่น ให้เราใช้ตัว Mr. Mark Setter แล้วถ้าสมมุติว่าดีคอของเราเนี่ยไปติดอยู่บริเวณไม่ได้เรียบ มีความนูน มีความแบบเข้ามุมแต่ดีคอเรามันเป็นแผ่นเรียบปกติเนี่ย เราจำเป็นจะต้องใช้ตัว Mr. Mark softer ที่ทำให้ตัวดีคอมีความอ่อนนุ่ม และสามารถเข้าไปแนบชิดติดเข้าไปในมุมต่างๆ เหล่านั้นได้ เพราะนั้นก็จะเป็นความแตกต่างละกันของน้ำยา 2 ตัวนี้ วิธีการเริ่มกันเลย อย่างแรกเราทำการตัดดีคอออกมาก่อน โอเค พอเราตัดดีคอออกมาเรียบร้อยแล้วก็จะเอาแหนบหนีบไว้แบบนี้ ขั้นตอนต่อมาที่เพื่อนต้องทำก็คือว่าเอาดีคอที่ว่านี้จุ่มเข้าไปที่น้ำปกติแล้วเนี่ยผมจะจุ่มไว้ประมาณ 10 วินาที หรือว่าเรารู้สึกว่าดีคอเนี่ยมันมีการล่อนหลุดออกมาจากตัวเนื้อกระดาษแล้ว แต่ว่ายังติดอยู่บางส่วนไม่ได้แบบหลุดลอยกับน้ำออกมาเลย พอเรารู้สึกว่าดีคอมันเริ่มล่อนแล้ว ผมก็จะทำการแบบปาดขอบๆนิดนึง ไม่ให้น้ำติดกับตัวดีคอเยอะจนเกินไป พอเราจุ่มน้ำเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะเอาตัวดีคอเนี่ยติดเข้าไปที่ตัวพื้นผิวของกันพลาบริเวณช่วงบนของหน้าอก ซึ่งวิธีการติดลำดับถัดมาเนี่ยมันก็แล้วแต่คนละกัน บางคนจะบอกว่าเฮ้ยจะต้องทา Mr. Mark Setter ก่อนลงไปที่พื้นผิว แต่ว่าสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นว่าพอตอนนี้เราเอาดีคอแปะเข้าไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาน้ำยาตัวนี้ปาดลงไปอีกทีหนึ่งก็ได้ เพราะว่าน้ำยาเนี่ยด้วยความที่มันเป็นน้ำมันก็ซึมเข้าไปที่ด้านล่างของตัวดีคอที่ติดกับตัวพื้นผิวของกันพลาอยู่ดีนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นเลยคือว่าถ้าสมมุติเพื่อนๆไปติดอยู่ในพื้นผิวที่มันแบบเข้าลำบากเข้าไม่ถึงนะครับ แล้วตัวดีคอมันเป็นแผ่นเรียบ มันไม่ได้แบบเข้าได้ทุกซอกทุกมุมเพื่อนๆต้องติดตัวดีคอเข้าไปแล้วเอา Mr. Mark softer เนี่ยปาดอีกทีนึงตามขอบขอบก็แล้วแต่พื้นผิวที่เพื่อนๆต้องใช้เลย แต่ว่าพื้นฐานเนี่ยก็คือต้องใช้ Mr. Mark Setter เป็นลำดับแรกก่อน ซึ่งผมก็ได้ใช้ cotton bud อันนี้ใช้ในการจับขยับตัวดีคอให้อยู่ในตำแหน่งที่ผมต้องการ ซึ่งตัว cotton bud เนี่ยผมต้องเอาไปจุ่มน้ำสักเล็กน้อยก่อน เพื่อให้มันไม่แห้งจนเกินไป มันจะได้ขยับดีคอได้ง่าย ทีนี้เราจะมาเริ่มติดกัน ผมก็จะเอาตัวดีคอเนี่ยครับ ค่อยๆแปะเข้าไปที่ตัวด้านบน เป็นแบบนี้ แล้วเราก็ จับยกมันขึ้นมาก่อนเพื่อให้เพื่อนๆเห็นชัดปัจจุบันตอนนี้ดีคอมันยังมีน้ำอยู่รอบๆบริเวณเนี่ยเยอะอยู่ให้เราทำการจับขยับให้มันตรงตำแหน่งก่อนที่เราอยากจะให้ตัวดีคอมันอยู่ถ้าสมมติว่าดีคอมันติดไปแบบนี้แล้วให้เราเอาตัว cotton bud จุ่มน้ำเพื่อให้มันมีความชุ่ม แล้วเราก็ค่อยขยับตัวตำแหน่งของดีคอ ให้อยู่ในจุดที่เราต้องการว่าเราจะให้มันอยู่บริเวณไหนสมมติผมบอกว่าผมต้องการให้มันอยู่บริเวณประมาณแบบนี้ อยู่ตรงกลางของด้านบนของหน้าพอผมได้ตำแหน่งที่ผมต้องการเสร็จปุ๊บเรารู้แล้วว่าเราจะไม่ต้องการที่จะขยับอะไรแล้วให้เราซับน้ำออกผมก็จะทำการซับ ผมก็จะค่อยๆแบบปาดแบบนี้ทับไปแบบนี้ อันถัดมาอันสุดท้ายเลยผมจะเอาตัวน้ำยา Mr. Mark setter อันเนี้ยปาดอีกทีหนึ่งก่อนใช้ให้เขย่าก่อนเพราะว่าข้างใต้เนี่ยมันจะเป็นตัวเหมือนผงน้ำยาให้เราเขย่าก่อน พอเขย่าจะรู้สึกว่าน้ำยามันเริ่มมีความขุ่นและไอตัวผงที่มันนอนก้นเนี่ยมันผสมไปกับน้ำยาเรียบร้อยแล้วให้เราเปิดฝาขึ้นมาแล้วก็ปาด น้ำยาให้มันไม่ต้องชุ่มจนเกินไปแล้วเราก็ หยิบมันขึ้นมา แล้วเราก็ค่อยๆทาบางๆนะครับทาบางๆ ที่ตัวดีคอ ปุ๊บ แบบนี้แต่อย่าชุ่มจนเกินไปว่าดีคอมันมีโอกาสที่มันจะขาดได้อ่ะ ผมก็เก็บน้ำยาไปก่อน ปั๊บ พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเราทาน้ำยาที่เป็นตัว Mr. Mark Setter เข้าไปแล้วก็ให้เราเอาตัว cotton bud ซับเบาๆอีกทีนึงนะครับ บริเวณขอบๆที่น้ำยามันอาจจะแบบ ปะมาเยอะเกินไปแตะมาเยอะเกินไป แค่นี้เลยก็จะเป็นการติดตัว WATER DECAL เรียบร้อยแล้วเราก็แค่ผึ่งทิ้งไว้อีกนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งไปจับมันตอนที่มันยังไม่แห้งเพราะว่าดีคอมันอาจจะขาดแล้วก็หลุดหายไปเลยก็ได้อันนี้ก็จะเป็นวิธีการติด WATER DECAL ทั้งหมดแล้วทีนี้วิธีการติดที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยอาจจะเหมือนหรือไม่เหมือนกันของเพื่อนๆละกันอันนี้ก็ถือว่าให้ดูเป็นแนวทางแล้วก็วิธีการแยกแยะดีคอตามแบบฉบับของผมผิดพลาดประการใดก็ติชมกันได้หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก่อนจากไปก็อย่าลืมกดไลค์กด See First Facebook Fanpage นายกันพาไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆที่ผมจะมาแชร์เพื่อนๆได้ดูได้ฟังกันตลอดแล้วก็ฝากกด Subscribe ตรงกลางนี้ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวตัวต่อๆไปหรือทิปต่างๆที่ใช้ในการต่อกันพาแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ